สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ไม่ได้เจอกันนาน หายไปนานมาก เพื่อนๆไม่เล่นเกมเลย
เพื่อนทิ้งเราแล้ว
เขาทิ้งเราไปแล้ว
เกมก็มีเยอะเพื่อนเพื่อนไม่เล่นกับเราเลย
วันนี้ผมก็เลยจะมาสอนวิธีการทำมอด เอาล่ะ ก่อนที่เราจะไปทำมอดกัน
เอาอะเวอร์ชัน 1.14กูทำได้ปะ
ทุกคนต้องไปโหลดโปรแกรมนี้มา นั่นคือ mcreator เอานะครับ ทุกคนมาโหลดหน้านี้ ตอนแรกมันจะเป็นหน้านี้ มันจะมีแค่2เวอร์ชันเวอร์ชัน 1.14.4 กับ 1.15.2 แต่หากอยากได้เวอร์ชันอื่น
อืม
อย่างเช่น 1.12.2 เนี้ย กดมาที่ Order Creator Download อ่ะ ทุกคนมาดูนะ
กู กูทำของ 1.14
นี่ เห็นไหม มันมี 1.12.2 อยู่ อันนี้คือ เวอร์ชันต่ำสุดที่จะทำได้ละ มีแค่นี้แหละ เวอร์ชันเก่ากว่านี้เลย มันบอกว่าไร้ประโยชน์ละ เขาไม่อัปเดต <laughs> วิธีการเลือกเวอร์ชันของ Minecraft เนี่ย กดไปที่ New Workspace เนี่ยเลือกเวอร์ชันตรงนี้ รูปปากกากดไป <laughs> ตอนนี้เป็น 1.14.4 อยู่นะ กดไปเป็นที่ 1.12.2 แล้วกดโอเค แต่ตอนนี้ผมทำไปแล้ว แล้วตั้งชื่ออะไรก็ได้ โชว์เฉาไม่ใช่โชว์เฉาก๊วย นี่สมมติเป็นเฉาก๊วยใช่ไหม แล้วก็กด create new workspace ไป แต่ตอนนี้ผมทำไว้ละ กดไว้ปุ๊บ ไอที่พวกคุณไปทำเมื่อกี้ มันจะขึ้นหน้าเป็นคอนโซลเนี่ย ให้คุณไปกด
นี่นี่นี่
workspace
ผมมีให้ดู
โอเค พอมาถึงหน้า workspace แล้ว เรามาดูพื้นฐานกันดีกว่า วิธีการใช้โปรแกรม
นานโคตรโคตร <laughs> มึงดูของกูนานโคตรโคตร
คุณกดไปที่ปุ่มรูปบวก วิธีการเพิ่มของมา สมมุติวันนี้ผมจะ ทำ item มา item อะไรก็ได้ทำไปกดรูป item เป็นรูปเพชรเนี่ย พิมพ์ไปว่า เซน
ทำไมต้องชื่อกูวะ
เซน ingot เซน ingot อ่ะ นี่แล้วก็ให้เลือกรูป item อันนี้คือ มันจะให้ทำรูป ไม่ให้ทำรูปเลย อัปโหลดรูป อ่ะ อัปโหลดรูป item ส่วนอันนี้ คือวาดเอง คุณเลือกสามารถเลือกสเกลมันได้ สมมติผมจะเอาสัก เอา16 จุด เอา16 คูณ 16เนี่ย แล้วจะเอาเลือกได้ว่ามีพื้นหลังหรือว่าไม่มี งงไหมเซน
ไม่งงไม่งงไม่งงระดับกูแล้ว
กดไป เอาแบบไม่มีพื้นหลัง กด create ไปปุ๊บวาดรูป
โอ้ Photoshop
วาดรูปครับสมมติจะวาดรูปเซนอินก็ วาดรูปเป็นรูปเซนนะ เฮ้ย โอ้ยกด control อันนี้ไม่ได้ลืมไป แป๊บแป๊บฟึบ ฟึบนี่วาดวาดวาดนี่ เขียนว่าเซน อันนี้คือคำว่าเซนนะ
เฮ้ยตัวอีมึง
อันนี้คำว่าเซนนะ ใส่สีให้สักหน่อย เอาสีอะไรพี่ สีม่วงนะ
ม่วงเหี้ยอะไร
<laughs>
มึงม่วงเหี้ยอะไร
สีม่วงนะ อันนี้เราได้เซนอินก็อตมาแล้วทุกคน save texture ไป นี่ save this texture เป็น item นะทุกคน item อย่ากดบล็อกนะ <laughs> แล้วก็เขียนไปว่าเซนนะโอเค แล้วกดรูปเนี่ยมันจะมีรูปขึ้นมาตรงนี้ปึ๊บกด select ไป ได้ตรงโมเดลอ่ะ เห็นไหมมีคำว่า 3D model หมายถึงคุณสามารถทำแบบ 3D แบบ โมเดลแบบ 3D ได้แต่เอาไว้คลิปหน้าก็แล้วกัน คลิปนี้เรามาสอนแค่ basic เล็กๆน้อยๆวิธีการทำ item เฉยๆ
อ๋อ
คลิปหน้าๆคลิปหน้าๆไม่ใช่คลิปบอกว่าคลิปหน้า
แน่
มันหน้าๆไปอีกอะ น่าจะนานอยู่แหละ แต่ทำแน่นอน อ่ะกด next page ไปดีกว่า พูดอะไรไร้สาระไปเยอะแล้ว อ่ะชื่อของเราก็ในที่เป็น UI อ่ะ เดี๋ยวผมจะเอา insert ไว้ข้างล่างไอ้ตรงกลางปุ๊บ อ่ะ insert ไว้ตรงกลาง ก็คือไอ้ตรงอักษรตรงนี้แหละ โอเค แล้วผู้คุณก็เลือกได้ว่าจะให้ไปอยู่ในหมวดหมู่ไหน เซนเข้าใจไหม
แกบ้านกูน้องน้อยใช่ไหม
อันที่มันเป็นแท็กอะ ไอเซนปกติแร่มันต้องอยู่ที่ไหน
แร่อยู่ที่
ไอรูปถังเนี่ย หรือว่า material อุปกรณ์นะ
แม่ อุปกรณ์
stack ครบ60เอ้ย64เออ นี่
เฮ้ย120ไปเลย
max มันได้64ถูกไหม
อ๋อปรับไม่ได้
64ตัน 64 นะครับทุกคน
64 ก็ 64 120,000วะ120,000วะ เปลี่ยนได้ไหมเปลี่ยนได้ไหม
32พอ 32 โอเค อ่ะ32อ่ะ next page ไปครับ สมมุติทำแค่นี้ อ่ะ เดี๋ยวเรื่องไอ้พวก damage นี่ เดี๋ยวค่อยปรับตรง
คลิปหน้า คลิปหน้า
อาวุธดีกว่า คลิปหน้า คลิปหน้า <laughs> วันนี้สอนแค่เล็กๆน้อยๆ
แต่ไม่รู้จะมาไหม
โอเค next page ไป อันนี้คือ ความสามารถพิเศษ เดี๋ยวก็คลิปหน้าๆไปอีก <laughs> คราวนี้เราสอนแค่ทำ
แน่
item เล็กๆน้อยๆ อ่ะ save mod element ไป เราก็จะได้ item ตรงนี้มา อ่ะ จะได้เป็น Zen Ingot และแต่ว่าถ้าหากทุกคนอยากได้แบบ ไม่เอาไปรวมกับไอ้พวก tag material อะไรพวกนั้น คุณมากดตรงนี้กดบวกไปอีก creative tab เห็นไหม กดไปปุ๊บ ตั้งชื่อ อ่ะเซนฮะ
มึงสอนคนดูหรือสอนกูวะเนี่ย
สอนทั้งคนดูสอนทั้งมึงอะ
เออไม่เป็นไรคราวหน้าพวกผมจะเปิดเซิร์ฟ
เนี่ย
mod กันฮะแต่ต้องดูเพื่อน
กดแท็บ เซน เอาไอคอนอะไรดี
ๆอ๋อ
ไอคอนเซน
เออ เฮียเซนก็ได้
โอเค นี่นะครับวิธีการสร้างแท็บง่ายมาก กดไปเนี่ยก็จะได้แท็บเซนมา แล้วก็มากดที่นี่อีกครั้งถ้าหากเราอยากให้มันไปอยู่ในแท็บเซนแล้วก็กด next page ไป กดจากเปลี่ยนจาก material ให้กลายเป็น
ทำไมมันนานจัง วะ
custom Zen กดไปแป๊บเนี่ยเห็นไหม save เรียบร้อย แค่นี้คุณก็ได้ item มาแล้วหนึ่งอัน นี่คือ item Zen Ingot นั่นเอง
มันยิ่งใหญ่
อ่ะ พอเราทำเสร็จแล้วใช่ไหม item อย่างต่อไปที่เราต้องทำก็คือ export มันคือการ ทำ mod ขึ้นมา กดไปตึ๊บ
ถ้าใครเก่งก็
แล้วคุณก็กด export mod
ไปเขียน Java เองเลยนะฮะไม่ต้องใช้โปรแกรม
แล้วคุณก็ตั้งชื่อ mod คุณจะ mod อะไร
เอา
mod เซน
เออ
ซ่าซ่า007
เอามาชื่อ ตัวละครกู
save ไปครับ อ่ะ นี่ต่อจานะ คุณก็ได้อันนี้มา mod เซนซ่าซ่า007 งงไหม กด Open Folder ไปที่ mod กดสร้าง 1.14.4 แป๊บนี่ คุณก็มาไว้ใน mod 1.14.4 หลังจากนั้นก็ไปลงฟอนต์อะไรก็ให้เรียบร้อย แล้วเดี๋ยวเราจะตัดไปดูกันตอนที่สร้างเสร็จแล้ว เอาแล้วนะทุกคน ตอนนี้เราก็
ทำไมแค่
อยู่กับ mod เซน เรียบร้อย เราก็ได้เซน ingot มา1 EA แล้วตอนนี้เมาส์ผมก็บักแหลกแดกแล้ว
<laughs>
เมาผมบักแดกไปที่เรียบร้อย นี่ เห็นไหมได้ item มาแล้ว โอ้โห easy มากเลยเห็นไหม เอาล่ะทุกคน คลิปนี้มีประโยชน์หรือเปล่า
ดีมากเลยครับ
<laughs> แล้วเมาส์มัน bug อะไรนะ
เอาเกมใหม่
โอเค เอาไว้ไปดู part หน้ากันต่อดีกว่า part หน้าผมจะทำอะไรต่อ ไม่ดิ part หน้ามันถูกวางไว้แล้ว นั่นก็คืออาวุธ ส่วนจะเป็นอาวุธอะไรนั้นก็ไปติดตามชมกันได้ part ที่ 2 ขอให้ทุกคน นอนหลับฝันดี